ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับนักกีฬาสโมสรสงขลา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับฟุตบอลช้างเอฟเอคัพครับรอบแรกครับฤดูกาล 2023-2024 ครับวันนี้มากันที่สนามกีฬาพระรามเมศวรครับจังหวัดลพบุรีครับลพบุรีซิตี้ครับต้อนรับการมาเยือนของสงขลา FC ครับในส่วนของการบรรยายครับวันนี้อยู่กับผมครับกิรติกรยะสะโรครับและทีมงานฟลายไคมีเดียโปรดักชั่นครับ เดี๋ยวเราไปชม ภาพพิธีการในสนามกันสักครู่หนึ่งครับและเดี๋ยวมาไล่เลียงผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันต่อครับ
ทั้งหมดโปรดยืนตรง เพื่อแสดงความเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีครับ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านครับ
ครับต่อไปเป็น 11 รายชื่อครับผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมครับ เดี๋ยวเรา ไปกันที่ทีมเจ้าบ้านก่อนเลยครับลพบุรีซิตี้ครับ จะมีผู้เล่นหมายเลข2ครับจเรวิทย์พงคชาครับหมายเลข5ครับกัปตันทีมพีรวิทย์อรุณรัตน์หมายเลข10มนชิตวรรณาครับ17ณัฐชัยไสยกุลครับ18ธีรพัฒน์แสงวง20ภพธรรมวันดีครับ22พระสินหอยิ่งสวัสดิ์23ครับคริสเตียนโจเซฟแซกชินีครับ29พีรวิทย์แข็งขัน31หัตถพันธ์ เชียนวิชัยครับและ44ครับผู้รักษาประตูกมลชัยต่อการพฤกษ์ครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนคุณ ต่อพงษ์หน่ายทุกข์ครับ ส่วน ทีมเยือนครับ สงขลา FC ครับ มาจากทางโซนภาคใต้เลยครับหมายเลข2ครับชนาทิพย์ไกรนาราครับหมายเลข9สมปราดเลืองนุ่นครับหมายเลข17กัปตันทีมครับพรเทพฮีมละ18อภิชาติเอียดศรีชา21รุสดานกาเตมาดี27ครับ อาทิตย์พรหมขันครับ32ผู้รักษาประตูครับณัฐพลมีแสง38ฤทธิ์วานเรืองช่วย47พงศธรขวัญทอง82บิสรูนเซมูโซและ92ครับอิรฟานเจลีครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับไดกิฮิกุชิครับเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นครับ ส่วนผู้ตัดสินครับที่ทำหน้าที่ในสนามวันนี้ครับผู้ตัดสินครับคุณสราวุฒิสุขสารีครับผู้ช่วยผู้ตัดสินที่1ชนิดพลธาราวันผู้ช่วยผู้ตัดสินที่2พัชรพงษ์เชียงตาและทางสุดท้ายครับผู้ตัดสินที่4คุณชยานันท์ทุโตครับ เกมจะเริ่มกันในเวลา 16 นาฬิกาครับ 4 โมงเย็นครับเกมในรอบแรกครับวันนี้ก็มี เกมแข่งขันกันเพียบเลยครับ ฟุตบอลถ้วยครับช้าง FA ครับ ฤดูกาล 2023-2024 ครับวันนี้ก็อยู่กับทีมงาน Fly Kite Media Production ครับ ร่วมกันกับลพบุรีซิตี้แล้วก็ซูเปอร์ซับไทยแลนด์ครับ นำเสนอการถ่ายทอดสดฟุตบอลช้าง FA ครับในวันนี้ครับวันพุธที่ 4 ตุลาคมครับ ทั้งสองทีมก็เน้นใช้ ชุดผู้เล่น สำรองแล้วครับ ปรับทับกันตรงนี้ เอาครับรอความพร้อมของทั้งสองทีมครับ เจ้าบ้านครับลพบุรีซิตี้ครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 4 ของตารางครับ ชนะ 2 แพ้ 1 ครับ ส่วนทีมเยือนสงขลา FC ก็เป็นอีกหนึ่งทีมใหญ่ครับจากโซนภาคใต้ครับ เข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีกแทบจะทุกปีเลยครับ เป้าหมายของทีมนี้ก็ เลื่อนชั้นครับทำยังไงก็ได้ให้เลื่อนชั้นครับแต่ว่ายังไม่สมหวังเท่าไหร่ครับ ในลีกแข่งไปแล้ว3นัด ชนะ1เสมอ2ครับยังไม่แพ้ใคร ทางด้านของสงขลา FC ครับ ปัจจุบันอยู่อันดับ5ครับของโซนภาคใต้ นัดล่าสุดเพิ่งเสมอกับภูเก็ตอันดามันมา2-2ครับ ส่วนเจ้าบ้าน ลพบุรีซิตี้ครับนัดล่าสุดเล่นที่สนามแห่งนี้แหละครับ เล่นที่ สนามกีฬาพระรามเมศวรครับเจอกับ ทางด้านของทัพหลวงยูไนเต็ด เอาชนะไปได้ครับ2-0ครับ คนทำประตูนัด ที่ผ่านมาครับธีรพงษ์ยังดีกับสิริชัยลามพุทธาวันนี้ธีรพงษ์มีชื่อเป็นตัวสำรองครับส่วนสิริชัย วันนี้ไม่มีชื่อแล้วครับ กล้องจับมาที่พิรวิทย์แข่งขันครับเป็นกัปตันทีมในวันนี้ครับ มิดฟิลด์วัย 28 ปีครับ ห้องเครื่องของลพบุรีซิตี้ครับ เอาละครับเกมกำลังจะเริ่มครับ มาดูว่า 90 นาที ใครจะคว้าชัยไว้ได้ครับแล้วผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ก็เป็นชุด เรียกว่าแทบจะ ทีมสำรองทั้งคู่ครับ วันนี้ทีมเยือน สงขลา FC ครับไม่มีผู้เล่นต่างชาติเลยครับใช้คนไทย 100% ครับรวมถึงมานั่งสำรองด้วย วันนี้สำรองของสงขลามีกัน 4 คนเท่านั้นครับ เดินทางไกลครับจากจังหวัดสงขลา ตอนนี้ก็รอ สัญญาณจากผู้ตัดสินครับ เอาละครับเกมเริ่มครับที่สนามกีฬาพระราเมศวรครับทางฝั่งทีมเยือนครับสงขลา FC เป็นฝ่ายเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาครับผ่านหน้าจอถ่ายทอดสดครับ มาในชุด สีแดงดำครับ ชุดยาวชุดเก่งเลยครับเจอกับสีขาวล้วนของลพบุรีซิตี้ครับทีมเจ้าบ้าน ผลงานในลีก3นัดที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีทั้งคู่ครับ ก็ เป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีมาเจอกันวันนี้ก็น่าจะสนุกแล้วครับ ถึงแม้ว่า จะเป็นทีมสำรองครับแต่ก็น่าจะ ใส่เต็มทั้งคู่ครับ วันนี้ลพบุรีซิตี้ใช้ตัวต่างชาติครับโควต้าต่างชาติเป็นคริสเตียนแซกชินี่ครับ ตัวรุกชาวสหรัฐอเมริกาครับวัย32จะดูบอลตรงนี้ของลพบุรีครับขึ้นมายังไม่ผ่านแนวรับของสงขลาครับ27เป็นอาทิตย์พรหมขันธ์ครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวหลักครับ ที่มีชื่อในวันนี้ครับอีกคนหนึ่งเป็นอิรฟานเจลีครับ ตัวรุกดาวรุ่งเลยครับ วัย19ปีครับ ครับตรงนี้ก็เป็น ลูกฟรีคิกแล้วครับของทางด้านสงขลา FC มนชิตวรรณาครับคนทำฟาวล์เมื่อสักครู่ ตัวรุกวัย 24 ปีครับ ครับบอลขึ้นมาทางซ้ายครับสงขลาลูกนี้เจอตัดได้แล้วดูพีรวิทย์แข็งขันครับแบ็คขวาเอาครับกระชากมาลูกนี้มองหาตัวด้านในยังไม่ได้ดวลกันตรงนี้ไม่ผ่านอาทิตย์แล้วครับเอาละครับเป็น เตะมุมแล้วครับ หนแรกเลยครับในเกมนี้ของทางด้าน ลพบุรีซิตี้ครับเนี่ยครับ อาทิตย์พรหมขันครับ แนวรับ ตัวหลักเลยครับที่ลงมาประคองน้องๆในวันนี้ครับของสงขลา FC ที่บอลเดินไปเป็นมนชิตวรรณาครับ ตัวรุกของลพบุรีซิตี้ครับจะรับหน้าที่ เล่นเตะมุมตรงนี้ครับ ครับเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษลูกนี้ได้ขึ้นด้วยอาละวันคูคิกตรงนี้เคลียร์มาก่อนเลยครับแม่ยังไม่พ้นอันตรายครับพบทำวันดีเก็บได้อีกหนึ่งมิดฟิลด์ครับที่ลงเป็นตัวหลักใน3นัดที่ผ่านมาครับแล้วตรงนี้จะเรวิท ยกบอลหนีทางด้านอภิชาติมาได้แล้วครับแต่ว่าอภิชาติตัดฟาวก่อนเลยครับฟรีคิกบริเวณริมเส้นฝั่งซ้ายครับของลพบุรีซิตี้ ครับกล่าวทักทายแฟนบอลทั้ง2ทีมด้วยครับโอ้วันนี้คนดูใน ผ่านทางการไลฟ์สดนี่ค่อนข้างเยอะเลยครับ กล่าวทักทายอีกครั้งหนึ่งครับทั้งลพบุรีซิตี้แล้วก็สงขลา FC ครับครับดูฟรีคิกตรงนี้ครับเจริวิทย์เปิดมาพีรวิทย์เก็บไม่ได้ครับแล้วบอลตรงนี้หาบอลไม่เจอครับทางด้านของสมปราด ครับเตะมุมหนที่2ครับคนเดิมเลยครับมนชิตวนาเปลี่ยนฝั่งมาบ้างครับคอร์เนอร์คิกฝั่งซ้ายตรงนี้ครับ เกมเริ่มมา5นาทีเศษครับโอกาสของลพบุรีมีต่อเนื่อง ครับ มนชิตเปิดเข้ามาลุ้นในกรอบเขตโทษลูกนี้เสาไกลทางด้านณัฐพลออกมารับแล้วครับแล้วดูขว้างยาวๆตรงนี้ใช้ความเร็วของอภิชาติเอาครับดวลกับจาเรวิทโอ้โหตรงนี้ดึงไว้เลยครับทางด้านของจาเรวิท ก็หยุดเกมรุกของสงขลา FC ไว้ก่อนครับ แล้วก็กลับมาตั้งเกมรับกันใหม่ บอลเล่นมาแล้วครับณัฐพลมีแสงครับ ให้มา บิสลูนครับ วางขึ้นหน้ามาลูกนี้สมปราดได้เช็ดแล้วบอลทะลักมา ทางด้านของกมลชัยก็ออกมารับไม่ได้ครับ ออกขวามาก่อนครับตรงนี้บอลของลพบุรีซิตี้ครับยกมา คริสเตียนแซคชินี่จะหลบยังไม่ได้แล้ววนมาก่อนครับคืนกลับมาครับพบธรรม สั้นๆกับพีรวิทย์ ครับบอลโตกลับของลพบุรีซิตี้ครับณัฐชัยเอาครับให้มามนชิตลูกนี้หลบมาได้เอาครับมนชิต เจอดีเลย์ไว้ก่อนครับคืนมา ณัฐชัยเปิดย้อนมาพบธรรมลูกนี้ให้มาพีรวิทย์วนมาก่อนล่วงลงไปตรงนี้ไม่มีเสียงนกหวีดแล้วครับแล้วแก้ไขการของสงขลา FC จัดโต้ก็ยังไม่ได้บอลย้อนกลับมาก่อนเลยครับพีรวิทย์แข่งขัน กลับมาตั้งกันใหม่แล้วครับธีรพัฒน์แสงวงครับ โอ้วันนี้คู่เซนเตอร์ของลพบุรีซิตี้ครับ เปลี่ยนทั้งคู่เลยครับไม่ได้ใช้โอซออิน็อกแล้วก็ณัฐพลครับ ครับบอลของสงขลาครับอภิชาติให้มา38นี่เป็นฤทธิ์วานครับฤทธิ์วานติดเครื่องมาแล้ว ซ้ายมีทำทางอยู่ครับให้มาแล้วจะทำชิงสั้นๆในกรอบเขตโทษฤทธิ์วานหักกลับมาลูกนี้อภิชาติวนอยู่ซ้ายโอ้โหยิงไม่โดนแล้วเป็นทางด้านพิรวิทย์ครับหาบอลเจอแล้วให้มาลูกนี้ ครับคริสเตียนแซคชินี่ดวลกันกับชนาทิพย์ บอลไปติดชนาทิพย์แล้วครับลพบุรีซิตี้จะได้ทุ่ม ทุ่มย้อนกลับมาครับ เจ้าบ้านครับลพบุรีซิตี้ สินครับแต่ว่ายังไม่ผ่านแล้วลูกนี้พบทำได้ดีเลยครับครับ ฉกบอลกลับมาได้คริสเตียนแซคชินีทางขวาไหลอีกทีหนึ่งพระสินหอยิงสวัสดดวล1-1ยิงโอ้โห ติดเซฟณัฐพลมีแสงครับโอ้โหออกมาบล็อกได้เร็วทีเดียว ครับโอกาสของลพบุรีก็มีเรื่อยๆเหมือนกันครับ ต้องชมเลยครับทางด้านของณัฐพลมีแสงครับ จะเป็นบอลทุ่มครับของลพบุรีซิตี้ อากาศ เริ่มครึ้มแล้วครับที่สนามกีฬาพระราเมศวรครับ บอลของลพบุรีครับธีรพัฒน์แสงวง สายมีเจเรวิทครับฝากตรงกลางก่อนโมชิดโอ้โหแม่มันยาวไปหน่อยแล้วจะย้อนคืนครับทางด้านของสงขลาเปิดลึกขึ้นมาเลยครับสมปราดลูกนี้ ไม่ดีแล้วโอ้โหแล้วใบตัดตรงนี้ต้องระวังเลยครับแม่ใบเหลืองใบแรกในเกมนี้มาเร็วเหลือเกินครับโอ้โห9 นาทีครึ่งเท่านั้นครับ ส่วนหน้าตัวเป้าครับสมปราดเลืองนุ่นครับ ไปเสียบอลข้างบนครับ แล้วไป อัดใส่ธีรพัฒน์แสงวงครับโอ้โหตรงนี้ ใบเหลืองใบแรกมา ไม่ถึง10 นาทีครับ บอลของลพบุรีครับ แนวรับคู่วันนี้เป็นหัตถพันธ์ยืนกันกับธีรพัฒน์ครับ ต้องบอกว่าเป็น แนวรับดาวรุ่งเลยครับทั้งคู่แล้วดูตรงนี้ ไม่ผ่านแล้วครับ47ของสงขลาพงศธรขวัญทองครับ สกัดไว้ได้ บอลทุ่มของลพบุรีครับจเรวิททุ่มมา แล้วเสียบอลให้กับสงขลาเบิ้ลขึ้นหน้ามาก็ยังไม่มีอะไรครับบอลมาเข้าทางที่หัตถพันธ์ ทางขวาแซกชินี่เสียบอลแล้วดูอภิชาติเอียดศรีชัยพลิกได้แล้วทำทางมาสมปราดเลืองนุ่นลูกนี้ดวล1-1สมปราดไม่ผ่านธีรพัฒน์แล้วบอลสุดท้าย ยังไม่ออกด้วยครับโอ้โหแต่ว่าไม่มีผู้เล่นของสงขลาตามมาเล่นต่อครับเสียบอลให้กับลพบุรีซิตี้ไปเลยแล้วดูคริสเตียนแซกชินี่ให้มาครับพระสินโอ้โหจะล็อกก็ยังไม่ผ่านแก้ไขกันสั้นๆครับสงขลา วันนี้เกม ของลพบุรียังต่อกันไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ครับเนื่องจาก ตัวผู้เล่นหลักๆก็อยู่ที่มานั่งสำรองครับ แต่ก็ยังมีเนี่ยครับหมายเลข20ครับพบธรรมวันดีครับ เปิดขึ้นหน้ามามนชิดวันนาเอาครับแต่งได้แต่ว่ามีคนเดียววนมาก่อนครับมนชิด รอเพื่อนขยับอยู่ให้ขึ้นกลับมาครับพบธรรมเห็นตัวไกลแล้วเปิดลึกมาลูกนี้โอ้โหจะเกี่ยวเล่นไม่ได้ตามมาเล่นต่อครับจเรวิทเติมเกมลุกขึ้นมา ล็อกมาก่อนครับก็ลงมาแทนกฤษณะจำเนียนการแล้วครับในเกมนี้ และทำบอลลั่นออกไปเองครับทางด้านของ ลพบุรีซิตี้ จเรวิทนี่ในเกมที่ผ่านมาครับเกมเอาชนะทัพหลวงเป็นคนแอสซิสต์ประตูที่2ให้กับสิริชัยแล้วครับ แล้วดูตรงนี้บอลฉลับมาเข้าทาง สงขลาครับ ลิดวานให้มา บิสลูนครับออกซ้ายมาเลย อาทิตย์ครับ แล้วควายสันๆลูกนี้อภิชาติให้มาล่วงมาแล้วแต่ว่าผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบแล้วครับเอาครับติดเครื่องมาซ้ายเปิดโค้งมาโอ้โห ยังติดอยู่ที่ธีรพัฒน์แสงวงครับเหยียดขาสกัดไว้ได้ โอ้ต้องบอกว่าเกมรุกของสงขลาด้านบนนี่มีความเร็วทั้งหมดเลยครับวันนี้เกมรับของลพบุรีต้องระวังเป็นพิเศษแล้วครับ อภิชาติพรเทพแล้วก็สมปราดครับมีความเร็วทั้งนั้นเลยครับ เตะมุมครับหนแรกเลยครับในเกมนี้ของทางด้าน ทีมเยือนครับสงขลา FC เอาครับ ดูเตะมุมตรงนี้ครับ เอาละครับ เตะมุมครับเปิดโค้งมาลูกนี้จะโฉบไม่ได้แล้วบอลทะลักมามุมเดิมเลยครับครับลูกนี้แต่หนีมาสู่เส้นหลังย้อนกลับมาโลกๆโอ้โหยังติดบล็อกแล้วจะย้อนคืนลูกนี้ สงขลายังมาต่อแล้วโยกมาอีกทีหนึ่งกมลชัยทุบทิ้งไปก่อนครับบอลโรยๆหน้ากรอบเขตโทษยังไม่ไปไหนพบทามเก็บได้และจะไปตรงนี้ยังดักไว้ได้ครับเอาแล้ว